กลัวตายคำว่ากลัวตายนี่เกือบจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันมาก เพียงแต่จะแนะให้สังเกต สักหน่อยว่า ความกลัวตายเป็นต้นตอของความกลัวทั้งหลายแต่เราไม่ค่อยสังเกต ไปมองกันสั้นๆว่ากลัวผี กลัวจนกลัวเจ็บกลัวไข้เสียมองกันเสียเพียงเท่านั้นไม่มองว่าทั้งหมดนั้นมันมีมูลมาจากกลัวตาย เช่นกลัวผีก็เข้าใจว่าผีมันจะทำให้ตาย หรือว่ากลัวเจ็บ ก็เรียกว่า ความเจ็บนั่นมันเป็นเหตุให้ตายหรือกลัวจนก็กลัวว่าจะไม่มีอะไรกินและ จนตาย นี่กลัวละอายกลัวจะละอายเขามันก็ หมายความว่าละอายหนักเข้าหนักเข้า ก็มันจะไม่มี ใครคบละอายหนักเข้ามันก็ไม่มีใครคบ แล้วมันก็จะต้องตาย ถ้าดูให้ละเอียดจะไปพบว่า ทุกอย่างมันไปรวมอยู่ที่กลัวตาย ถ้าไม่กลัวตายมันก็จะรู้สึกว่ามีความสุขเหลือที่จะกล่าว ไม่มีเพราะไม่มีความกลัวใดๆมารบกวนทั้งเต็มสำนึกหรือครึ่งสำนึกหรือใต้สำนึก ความไม่กลัวตาย จึงเป็นสิ่งที่ควรสนใจ ไม่กลัวตายนั่นมีได้หลายอย่างเพราะมันเป็นคนบ้าหรือบ้าบินก็ไม่กลัวตาย หรือมันเป็นสัตว์ที่ถูกมอมให้มึนเมา ในขณะนั้นมันก็ไม่กลัวตาย หรือว่า มีมานะทิฏฐิ ครอบงำถึงที่สุดแล้ว ก็ล้วนแต่ไม่รู้จักความตายด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าความไม่กลัวตายชนิดนั้นไม่มีความสุขเลย ความไม่กลัวตาย ชนิดที่มีความสุขนั้น หมายถึงความสิ้นไปแห่งกิเลสที่เป็นเหตุให้ถือว่าตัวตน มีเรื่องกล่าวไว้ในคัมภีร์ เถระคาถาเรื่องหนึ่งซึ่งมีใจความน่าสนใจว่า พวกโจรจับพระอรหันต์องค์หนึ่งมา จะทำลายชีวิตอยู่แล้ว ก็เป็นธรรมดาของพระอรหันต์ผู้ไม่มีความกลัวจึงไม่แสดงอะไรซึ่งเป็นนิมิตของความกลัวให้ปรากฏ จนพวกโจรพากันลังเล ถามท่านว่าทำไมจึงไม่กลัวตายท่านก็ตอบด้วยถ้อยคำยืดยาวมากแต่ที่เป็นใจความสำคัญนั่นก็มีอยู่ว่าสุทธังธัมมะสมุปปาทัง สุทธังสังขารสันตติง มันไม่มีอะไรนอกจากการเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติธรรมดาล้วนๆมันไม่มีอะไรนอกจากการสืบต่อแห่งสังขารล้วนๆปัสสันตัสสะยถาภูตังนะพยังโหติคามณิ ดูก่อนนายโจรคามณิ ผู้ใดเห็นอยู่ตามที่เป็นจริงอย่างนั้น ความกลัวย่อมไม่มีแก่เขา ข้อนี้หมายความว่าผู้ใดเห็นธรรมชาติ ลึกซึ้ง จนถึงกับว่าไม่มีอะไร ในบรรดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังเป็นไปอยู่นี้ จะเป็นชีวิตหรือความตายหรืออะไรก็สุดแท้มันเป็นเพียง การเกิดขึ้นตามธรรมชาติล้วนๆเป็นการสืบต่อเป็นไปของสิ่งที่เรียกว่าสังขารล้วนๆไม่มีอะไรมากกว่านั้นที่จะเอามาเป็นตัวเป็นตนได้ ดังนั้นจึงไม่มีเราสำหรับจะกลัว พวกโจร ได้ฟังก็พากัน รู้สึก ขนพองสยองเกล้า ในที่สุดก็ทิ้งดาบ ละโจรกรรม เข้ามาบวช บางคนก็บรรลุนิพพาน นี่เป็นเครื่องแสดงว่าเรื่องกลัวตายหรือไม่กลัวตายนี่เป็นปัญหาที่จะต้องศึกษาให้ดี